สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยสภาพ1ใน100มาฝากนะครับ สุดคลาสสิกเลยครับ ปีลึก 1994 นะครับ ตัวนี้กับ BM นะครับ E36 325i ครับ ตัวท็อปสุด เครื่อง 2.5 ออโต้นะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวากรุงเทพนะครับ ย่านมินบุรีนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ รถสวยสภาพดีงาม ราคาเปิดให้ 109,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองกันดูเลยนะครับ รถสวยสภาพเดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ดูแลมาอย่างดีเนียนๆนะครับ ชุดแต่งสวยๆล้อแม็กงามๆนะครับ ชอบใช่ชมเช็คไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวานะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ทันทีครับ เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างภาษีไม่ขาดนะครับ รถเดิมสภาพดีๆแบบนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สีเดิมโรงงาน สีเงาฉ่ำนะครับ ขัดเคลือบไว้เรียบร้อย เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้เลยครับ โทรเจรจาสอบถาม หรือจะคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ครับ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมดำนะครับ สวยจากโรงงานมาเลยครับ สภาพดีๆแบบนี้ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบได้เลยครับ รถสวยสภาพดีกับทรงหรูๆคลาสสิก ลองชมดูได้นะครับ ถึงปีจะลึกแต่สภาพต้องเรียกว่าดูแลมาดีมากๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบและกำลังหาอยู่นะครับ 109,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองกันดูครับ ไลน์ก็ได้โทรก็ได้นะครับ รถสวยทรงหรูคลาสสิกแบบนี้นะครับ สภาพนี่ดูแลมาแบบนี้ต้องเรียกว่ารักมากๆนะครับ เจ้าของเดิม และใครที่สนใจนะครับ คันนี้ก็เช็คและคัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่ท่วมไม่พลิกไม่คว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบและสนใจปีคลาสสิกกับ BMW นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ ไปดูรถทดลองขับจะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คก็ได้ครับ นี่ครับเดิมๆครับ ห้องเครื่องนะครับ แห้งไม่มีเยอะไม่มีหยาดแน่ครับ ไปเช็คไปลองขับดูก็ตัดสินใจได้ครับ แค่สตาร์ทเครื่องก็รู้แล้วครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังครับ ตัวนี้คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ลองไปดูรถรับรองว่าโดนแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพดีสีสันเงาฉ่ำ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คให้ทุกระบบนะครับ ของแต่งก็มีนะครับเป็นชุดแต่ง M3 ซะส่วนมากนะครับในคันนี้ ไปดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสภาพดีๆ มีมาให้เลือกกับปีคลาสสิกปี 1994 นะครับ 325i 109,000 บาทนะครับ รถสวยสภาพดีเช็คและคัดมาฝากสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบและพร้อมหรือไม่นะครับสำหรับคันนี้สวยหรูดูดีในสไตล์ของ BMW นะครับ 325i ครับ 1994